สวัสดีค่ะ พบกับช่องเตยเตยลำเพลิน Official นะคะ ขอสักคลิปแน่เด้อ ขอสักคลิปแน่เด้อ
ทีมงานอยู่ ได้
คลิปนี้
เนาะอุตส่าห์นั่งกินอยู่หลังห้าง
มื้อนี้บ่ได้คลิปเลย ขอคลิปหนึ่ง
ไปซ้อมไหมไปซ้อมมันได้ก่อน
บออย่าฟ้าวเอ้ย <laughs> ขอคลิปหนึ่งขอคลิปหนึ่งคือ
ผมไม่อยากเราหลายรอบ
บอข่อยซ้อมแล้วแต่ว่าตอนนี้คือทวนไปแล้ว38 รอบ
ไปเมีย เออเปิดไฟเลย
ซ้อมอันนี้คือการซ้อมกินปลาหมึก
ได้อยู่ประมาณหาทา
ซ้อมกินปลาหมึก
ตอนออกงานนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้หยังกินนะ
ทีนี้แพ้ไปเอาข้าวมาอีก
ทอด
ปลาหมึก
แทน
ปลาหมึก
ทอดปลาหมึก
ปลาหมึกทอด
ทอด
เล็กๆ
เขาเบิ
อันนี้
ปลาหมึกเล็ก
ดถุงแล้วพี่น้อง
อ๋อ
มีเขาเมื่อถุงแล้ว
ปาด
อันนี้ครูเอมม่านะคะ เป็นคนสอนเต้นค่ะ
ครูช่วยครูนะ
ผู้ช่วย
ผู้ช่วย
คะ
ผู้
ครู
ผู้ช่วย
ครูช
ช่วยคร
ครู
ู
าตินะ
เพื่อนเพื่อนสอนเต้นแบบ
รับกลางประถม สอนเต้นชำนาญยัง ฉันคิดว่าถ้าจำได้ยังไงพี่น้องทั้งผู้หญิงผู้ชายเอ็มม่าคือจำหมดเลย
จำเลยย่ำแก่ง่ายบัดย่ำเธอเต้นได้เหมือนจะกระจำว่าได้แล้ว
แล้วมันคือ รูปร่างกันบ่
เออ
ลบ
เหมือนคล้ายตะขาบแล้วก็
ลบลาง
ไม่
ลืม
อันเนี้ยไปเบิ้งหน่อยนะไปเบิ้งแบบว่าไอ้ที่มันมีใน TikTok อ่ะฉันไปแอบดูท่ามาแล้ว
ค่ะ แมนบอ
แต่ฉันก็เต้นบ่ได้คือเก่า <laughs>
ฝึกฝนเอาค่ะบ่มีผู้ใดเป็นมาแตะเกิดทุกอย่างมันคือการฝึกฝน
คือมันไม่ได้อ่ะพอแบบถ้ามันไม่ได้จริงๆมันก็คือไปไม่เป็นเลยนะ
พรสวรรค์ก็มาคู่กับพรแสวง
ไม่ได้ ไม่จริงก็ต้องทำไม่ได้
อืม
บ่แม่นแบบว่าณตอนนั้นแหมเราบ่เข้าใจท่าแหมเข้าใจบ่บัดนี้พอเราแบบเออมีเวลาพักแป๊บหนึ่งพอมาทำความเข้าใจท่าเออเราก็ตามหมู่ทันจั่งซี้แต่ว่าถ้าให้แบบว่าหมู่แกมาปุ๊บ
อ่า อืม แก้ปุ๊บ
แล้วฉันต้องได้ปั๊บ
เต้นเลยยังสินะ
บ่ได้ ตาย
บางทีกินเก็บเอาไปฟัน
ทุกมื้อยัง
บางทีก็อาซ่อมเอ้า
ละเมอ
ก็ซ้อมในฝันไปเลยค่ะก็ตื่นขึ้นมาก็
ก็ซ้อมในฝัน
ละเมอจริงๆ
เหงื่อแตกเหงื่อแตนก็เออฉันได้ซ้อมสองเท่าสรุปได้นอนไหม
ไม่
ไม่
ให้ฝันนะ
ตอนนอนก็ซ้อมตอนตื่นก็ซ้อม
ในฝัน
เออซ้อมสองเท่า
เอาละเมอนับท่าเนาะจนไอ้ดินถามว่าพี่เตยเป็นอะไรอ่ะ
อีหลีเตี๋ย
นอนนอนยิ้มอะไรอ่ะนอนอะไรอ่ะมือทำไมนับอะไรอย่างเงี้ย
โอเคกินให้อร่อยนะคะเดี๋ยวทำ
โอ้มันขม
พี่กินไปค่ะ
ภารกิจก่อน
ตัวนั้นมันขมมันกินออก
กินแล้ว ก็ยากแต่ข้างนี้
อืม
ถึกทน
ถึกทน
อึด
มันเสียอยู่
แต่ว่า
อันนี้นี่ก็แบบเมื่อยปะค่ะค่ะ
แต่ว่าขนาดนั้นครูกับเมื่อยเด้
ขอยบังเอิญดอกขอยเมียขอยบ้านหอดเพราะเพื่อนเขาอยู่
ครูก็ยังเมื่อยเนาะนะภาษาอย่างเด็กน้อย
ผมมือกินเนี่ย
เมื่อยแต่ว่าเวลาเต้นก็คือเราต้อง
แต่เห็นสภาพครูยังเหนื่อยนะ
เต็มที่
เต็มที่เพราะว่ามันจะติดเป็นนิสัยถ้าเราเต้นแรงตั้งแต่แรกมันก็จะแรงไปตลอด
แม่น แม่น
ถ้าเราเต้นแบบว่า drop เต้นเบาไปแต่แรกมันก็จะเบาไปเรื่อยมันจะติดเป็นนิสัยเราถ้าเราหัด
ฟังเอา
แม่น
เต้นแรงแล้วเหนื่อยเรารู้อยู่ว่าเราเหนื่อยแต่เราฝึกการแบบเต้นให้มันชัดเต้นให้แห้งสิมันก็จะติดไปเรื่อยว่าเราแต่เต้นแห้งเมื่อยอยู่แต่ว่าสู้ประมาณนี้
แม่ นี่ดิ
แม่น
บอกนางอยู่เวลานางเต้นอ่อมบอกว่าอย่าอ่อมเด้อนี่เราบอกคือเอ็มมากว่างั้นละบอกสิละพี่น้อง
หายใจก็หายใจทั้งปาก
ขอบคุณค่ะ
มัน
เอา
มา
สิติดเป็น
มันจัง
กินแทน
มันทำให้เราติดเป็นนิสัย
ล่ะเอาฟังเอาฟังเอาสิได้แข็ง
มาแล้วผู้สอง
เอากินลูกข้าวเหนียวนี่
แรง
พออิ่มแล้วโอ้เขาเมียเขาอยากนอนแล้วก็หมองเหรอเขามีอะไร
ล่ะ เออ
เบิกกินน้ำก่อน
ไม่เคยเห็นมีจอนเมื่อยปานนี้มาก่อนโอ้ยโชว์มือนี่
เขาเมียอีหลี
สู้เอา
เมื่อย วันนี้เด็กพูดทุกคนเลยครูปกติไม่เคยพูดไหนวันนี้ก็ต้องพูดทุกคนอ่ะ
ไม่ทั้งเป็นโชว์ด้วยไงโชว์มันก็ต้องแบบนี้อยู่แล้วมันต้องเก็บ
มันแบบว่ามัน
เป็นโชว์ใหญ่ใช่ไหมเนี่ย
มันคือตลาดมันคือเป็นตลาด
เก็บ คือ
แต่มันเลิศเหรอค่ะค่ะ
ใช่เลิศมากเลยโชว์อ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปเว้าให้ท่านผู้ชมเขาเบิ่งเอาให้เพิ่นการันตี
ให้อยากติดตาม
ต้องติดตามค่ะสาวน้อยลำเพลินโชว์
เอา ต้องบอกว่าต้องบอกว่า ฮักแพงจะเฮ็ดเต็มที่และดีที่สุด
หนูเรียนเต็มที่และก็ดีที่สุดค่ะ
เออแล้วก็ต้องเป็นทีมด้วยนะ เราเป็นแดนเซอร์เราต้องไปพร้อมกันไปด้วยกันเออ
ใช่แมนค่ะ
เนาะ แม่นบ่
อ่ะครูเดี๋ยวสอนเอาฟังจำเอาเด้อ
แมนค่ะแมน
นั่นล่ะ
บาทเนี่ย น้องเป็นเด็กดีนะคะครู
อืม
ฮะ
บอกไงสอนไงบ่ครูเอาเผาเบิ้ง
แม่น บ่ค่อยปากบ่ค่อยหยังยามซ้อมตั้งใจดีอยู่
แต่ว่าอันกาห้องไปหนูบอกเป็นที่ค่ะ
แม่นบ่
บ่แต่แบบเวลางานตั้งใจกับแบบ
เบิ่งอยู่กับเลื่อนผ่านกับเบิ่งอยู่เบิ่งในคลิปอยู่
เลื่อนผ่านถึงจอดเบิ้งเอา
เลื่อนผ่านกับจอดเบิ่งอยู่เลื่อนมาพ้อแหมกับจอดเบิ่งอยู่
โอเค นึกว่าเลื่อนผ่านไปเลย
เออ เลื่อนผ่านกำลังขี่อ้าปากปัดไปเลย
โอเค เออเบาดีครูเบาดี
เอาอีลากินลูก
ค่ะ
เดี๋ยวซ้อมแล้วค่ะเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนไปทำธุระ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เออ
โอ้ย
อุ้ย
เอาปาก
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะเมื่อกี้
ปากมัววะนี่
นี่แหละความกลัวของเขา
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ
เออ
ครูเรื่องปกติ
อุ้ยเป็นการออกเรื่องอะไรเกลียด
เออ
มาตัดแล้ว
ว่าตาเที่ยวไปเลยหวานหวาน
เลี้ยวไปเลยค่ะ
เกลียดด้วย
เออ
<laughs>
โอ้ยอยากอาย
อุ๊ยแต่ว่าปลาหมึกอันนี้แซ่บเด้ปลาหมึกหน่อย
เอา
ปลาหมึก
เนาะ
ซิมเบิงครูซิมเบิง
หน่อยเหรอ
เอาเลยเอาเลย
เป็นค่ะใช่ไหมค่ะ
กินเลย
ตอนนึงอยู่ค่ะ กรอบอร่อย
กรอบอร่อย
เอาให้น้องกินข้าวฟ้าวกินแล้วเวลาน้อยเดียวอย่ากินหลายเด้อมันจุกเด้
กรอบอร่อยไหม
เออ
อย่ายัดหลายเด้อจุกเด้อ
บัตรเจสีเนาะ
อู้พุ่งออกมาบ่ได้เด้ ขนาดพี่ก็ยังกินบ่ได้หลายเลย ย่านจุก
แต่ครูก็ยังได้ออกปากชมว่าเธอตั้งใจจริงจังแฮงยามซ้อมเออเธอเต็มที่ครับ
เวลาหนูมาทำสังเกตมันจะเบาๆมันแบบ มันเมื่อแล้วมันจะแบบเบาบ่ออกนะคะ
ดีครับพี่น้อง
คือตรง คนงานตรงนี้ต้องรีบแบบต้องจำท่ามันได้ต้อง เนี่ยหนูจะเป็นคนที่อ่อนเรื่องเก่งแขน ถึงครูศาสตร์แบบตีตลอดว่า ทางแพทย์ต้องเก่งแขนกว่านี้แบบว่า
ตรงตรงนะ
อืม
ค่ะแบบท่าอย่างนี้ แต่ว่าหนูอ่อนเรื่องนี้แต่ตอนนี้แบบ โฟกัสอย่างเดียวเลยใครถามจะเป็นว่าใครอยากเว้าบ่อยากฟัง
เออ
แต่กลับห้องไปนี่โล่งเบิดสิเว้าเป็น
เออ
ถามฟ้าใสเบิ่งค่ะ
หนูบ่ได้ยิงนี่ที่หนูบอกว่าหนูกำลัง
เกิดกับน้อง
หนูต้องสอบ
เครียดจำทาอยู่
แม่ค่ะ
เป็นทุกคน
บ่อยากเว้านำผู้ใด
ไม่ใช่แค่น้องเป็นทุกคนเพราะเครียด
ทุกคนครับ มันเหนื่อย
แห้งแห้งจังหวะถือคู่ดานี่ คือ
ใน
ไปว่าเป็นเลยเหมือนวันเนี้
หัวมันกำลังทวนอยู่ใช่ไหม
ยโด นเยอะด้วยสองคนอยู่ตรงกลางถือตลอด
กี่นาทีเดี๋ยวมันอีกนางจะเข้ากัน
มันเด่นไง
อย่ากินหลายเด้อบาดในใจเราต้องเหลือ
เริ่มเหรอ ใจแล้ววันนี้เริ่มแล้ว
เวลาไปย่อยเราต้อง
อู้พี่รู้เนี่ยไม่งั้นจะจุกนะคะ
ด้านหน้าทำอะไรกันน่ะ พาไปเบิ้งข้างหน้าก่อนเด้อให้อีลากินข้าวก่อนให้บักลากินข้าวก่อน
นี่แหละเขา8 นาทีแล้วก็ คิดอยู่นี่แหละบาดในเขาอ่ะ นี่แหละ
สู้ๆเด้อ
เขาเอิ้นว่าความสู้ชีวิตหลังห้านแล้วพี่น้องปูสารหลังห้านกินข้าว
นี่หนูมักยังสิเด้
คลิปนี้นะ เอ้าเมื่อกี้ไฟดับแสดงไฟดับนี่คือปิดร้านแม่นบ่พักผ่อน
เสียบกาต้นน้ำร้อน
อ๋อเสียบกาต้มฮอนเลยปิดไฟก็นึกว่าปิดร้านไง
ปลั๊กมันเสียบไปปลั๊กเดียว ปลั๊กห้าง
เห็นเมื่อกี้ไฟดับก็แสดงว่านึกว่าปิดร้านแล้วแล้วเออวันนี้เปิดร้านใหม่โอเคพักพักพัก
สลับกัน
<laughs> อันนี้คือบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นการซ้อมครึ่งหลัง เพราะว่ารอบแรกแกไปเพลงนี้เป็นเพลงโชว์ที่ยาวนะคะ ทุกคนบอกว่าเซอร์ไพรส์แห้งๆแล้วก็ทุกคนน้องๆ ทุกคนทีมงานนะคะ ตั้งใจเฮ็ดกัน
อย่างแม่
กินข้าวอยู่ข้างหลังอีหลากินไป
ไม่ไปค่ะ
อยู่นั่นน่ะ กินไปเขา
กูว่าไปกินข้าว
ไปกินข้าวน้ำเขาแม่ว่าหิวบ่
นี่มันสั่งหมูกระทะมาแล้ว
กิน
เราไปกินหมูกระทะ
จะไปกินหมูกระทะ เลิศเก็บแห้งเก็บทองไปกินหมูกระทะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือบรรยากาศนะคะ น้ำท่วม
ท่วมบ้าน
ท่วมสูงบ่ทางเขาน้ำ
ค่ะ
อ๋อบ่
ดูดูดู
ไหนไหน
ถ่ายมาอยู่ดิ
น้ำเขาทางเขาหอ
คุณอ่ะ
เออพี่น้องเออลงบาดน้ำท่วม อันนี้คือทาง
เบิ้ง
ไปห้องอีหลานบ่นี่
ว่ามันทะเล
เออ
คุณอ่ะ
แม่แล้วหนูล่ะ
ดีนะรถบ่ดับพากันออกมานี่
รถอันนิ้ว
ดีนะรถบ่ดับ
แล้วไหม ยากอะไร
บ่มีดิ
พอใส่ก็มีห้องว่างอยู่
น้ำท่วม
น้ำท่วมดัง
น้ำท่วมทาง สู้ๆจ้าโอเคนะคะ เก็บคลิปบรรยากาศตอนพักนะคะ เดี๋ยวน้องๆก็จะสิซ้อมอีกนะคะเดี๋ยวพากันซ้อมอีกครึ่งหลังนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ บ๊ายบายหน่อยฟ้าใสปิดคลิปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ